ฮัลโหลร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่ไหนคะร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบเจ็ด
ทางเจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยจะโทรศัพท์ไปติดต่อกันเอง นะครับเพื่อที่จะต้องมาทำการตรวจซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อผล
ก็ให้บัตรคิวไปพันคนตามตามเป้าหมายครับ แล้วก็
ทยอยมาเลย
ครับทยอยมาเรื่อยๆเพื่อลดความหนาแน่น
อ่าเดี๋ยว ฟังไงดีนะคะเดี๋ยว ก็คนที่มายืนตามคิวที่เรียกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่
เด็กชายนุชคุณแพงศรีค่ะ
อากาศใหญ่ดู ความเสี่ยงเท่าไหร่ สั่งปิดอะไร
สิบครับ
สิบคือวันอังคาร
แปดแปดถึงสิบ
น่าจะไปถึงวันที่สิบสาม
แปด สิบสิบสิบก็วันพรุ่ง
วันนี้ยังไงบ้างฮะ วันนี้ที่ที่ที่มาตอนนี้อยู่ที่บ้านช่องพลีนะครับ
คุณอดิศักดิ์โหลดหมันค่ะ
ก็มาดูการตรวจที่เรียกว่าเป็น rapid test นะครับ ก็เอาผู้ที่ยังยังยังคิดว่า อาจจะมีความเสี่ยงบ้างอะไรเงี้ยมาตรวจกัน ก็อันนี้จะสามารถตรวจได้ ชาวบ้านเนี่ยที่จะมารับการตรวจเนี่ยก็ได้เยอะนะครับ ได้ประมาณวันนี้ประมาณที่วางแผนไว้ก็คือ หนึ่งพัน คนนะครับ ก็เป็นการตรวจเบื้องต้นนะครับ
คนที่เรียกนะคะก็แจ้งบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่เอกสารหน่อยนะคะ
นะครับก็คาดว่าจะทำให้เกิดความมั่นใจในพื้นที่มากขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ก็มีทีมสาธารณสุขนะครับมามารวมทั้งทีมของปกครองมีท่านนายอำเภอ
คุณสุวิทย์สายนุ้ยค่ะ
นะครับก็จะเห็นว่าชาวบ้านก็มาด้วยด้วยด้วยเป็นอย่างเป็นระบบแล้วก็มีการจัดระบบระเบียบเป็นอย่างดีนะครับ มีว่าการวางมาตรการป้องกันอะไรต่างๆนะครับ ก็คิดว่า จากการตรวจครั้งนี้จะทำให้เกิดความมั่นใจในพื้นที่มากขึ้นนะครับ ในการแพร่ระบาดของของของพื้นที่บริเวณที่บ้านช่องพลีนะก็ท่านผู้ว่าท่านท่านก็มีนโยบายที่จะปิดจ็อบเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดในบริเวณพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย
คุณวีระแพงศรีค่ะ
ให้ให้มันแล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ